เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม วันนี้คิดมาให้แนวทาง รัฐบาลไทย เลขวิ่ง เงินล้านล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง หลุดเด้อพี่น้องงวดวันที่หนึ่ง กันยานี่หลุด หลุดเป็นงวดที่สองละปีนี้ปีนี้หลุดสองงวดละพี่น้อง ปีนี้หลุดสองงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านนี่ ล่างอย่างเดียวพี่น้องหลุด ปีนี้หลุดเป็นงวดที่สองเอา เลขไม่เข่าไม่หลุดนะพี่น้อง ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ต้องไม่เข่าไม่หลุดหมด งวดวันที่สิบหก วันที่สิบหก สองห้าหกเจ็ด เลขวิ่ง เลขวิ่งเงินล้าน ล่าง ล่างอย่างเดียว เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง วิ่งล่าง หก วิ่งล่างหกหกคือกี่มาดูสนะพี่น้องมาได้จักงวดแล้ว หกสี่ ศูนย์หก มันต้องครบสี่งวดจังสิไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามนั้นนะพี่น้อง หก หกกับสองพี่น้องเฮาบ่มักเฮากับพานได้เด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวนี่ หก เน้นที่สอง เน้นที่สอง ถ้าพี่น้องเฮามีตัวดีตัวเด็ดเฮาก็ หามาใส่หกกับสองได้อพี่น้องเด้อ หกกับสองเน้นที่สอง เน้นที่สอง ส่วนจับคู่ หก สาม หก หนึ่ง หกสามหกหนึ่งมันเป็นตัวรองได้อพี่น้องเด้อ เน้นเน้นที่สอง เน้นก็เน้นที่สอง เน้นที่ติดสอง หกกับสองนี่เลขวิ่งนี่สิบ่เคยมานำกันได้อพี่น้องเด้อ ก็คืองวดวันหนึ่งแต่ก็บ่เข้าดอกงวดวันหนึ่งอันแปดกับหนึ่ง แต่แปดกับหนึ่งก็มาแห้งงวดวันหนึ่งอันอยู่แถวบ้าน บ่มานำกันได้อพี่น้องหกกับสองสิบ่มานำกัน เลขวิ่งเงินล้านนี่สิบ่เคยมานำกัน สอง สอง เก้า ขั้นพี่น้องมักหกสองกะเบาๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งเงินล้านนี่มันสิบ่เคยมานำกัน สิบ่เคยมานำกัน มันมาได้แค่ตัวเดียว เลขวิ่งเงินล้านขี่บ่มานำกันหกกับสอง ถ้าพี่น้องมัก ก็ให้เบาๆพี่น้อง รับประกันได้เลย เพราะว่าเลขวิ่งนี่ขี่บ่เคยมานำกัน เด่นที่สองนี่ละพี่น้อง สองเจ็ดสองเก้านี่ละ ถ้าพี่น้องยังมักศูนย์อยู่ เก่ามาใส่ศูนย์สองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเด่นที่สอง มักบ่พี่น้องตรงเลขในใจบ่ หกกับสองเด่นที่สอง ส่วนจับคู่หลักหกนี่ก็คือหกหกสามหกหนึ่ง ถ้าหลัก หลักสองนี่ตัวเด่นนี่ สองเจ็ดสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อสองเจ็ดสองเก้า พี่น้องก็ แคปหน้าจอพิจารณาเบิ่ง ขอขันรายการเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีพี่น้องท่านใดสนใจ กำไลแขนโอ้กำไลกำไลแขนมันหมดแล้วพี่น้อง กำไลแขนหมดเลย เหลือแต่นี่ละนี่ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แขนไว้น้ำแขนน้ำรถ แขนน้ำนาบ้าน ไปใส่มาใส่ก็แคล้วคลาดปลอดภัย นี่แหละพี่น้องเหลือสามอย่างนี่ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ มื้อเช้านี้แอดก็ลงไปแล้วล่ะเบอร์โทรเบอร์หยัง ก็ลงไปแล้ว หรือขีโทรมาเบอร์นี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หรือขีโทรมาเบอร์นี้ก็ได้ อันนี้เบอร์นี้เบอร์นี้เป็นของสุดใจเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์นี้เป็นของสุดใจ ถ้า เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อขันรายการนิดนึง อย่ารำคาญอย่าเบียนายกัน สนใจเข้ากลุ่มกับไอดีไลน์มาตามเบอร์นี่แหละพี่น้องเลย ของเพชรพารวยเข้ากลุ่มเข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยัง อ่ะแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มากเข้ากับพัน ขอให้พี่น้องโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม